ท่วมแล้วที่เมืองปัตตานี โอ้ยามนี้ เปลี่ยว เดียวดาย พ่อจ๋าแม่จ๋า อยู่ไหน คนใจร้าย ทำได้ลง มองไปทางไหน ก็มืดมัว น่าหวาดกลัว อกสั่นฝันร้าย เปลวไฟแผดเผาแล้วเมืองตาย ลาลับหาย ตาย จากกัน บ้านนี้เมืองนี้ แผ่นดินนี้ เป็น ของใคร แล้วฉันจะไป อยู่ไหน ที่ตรงไหน ไม่ ค่ากัน บ้านน เมืองนี้ แผ่นดินนี้ เป็น ของใคร ฉันจะไป อยู่ไหน ที่ตรงไหน ไม่ คากัน ยะลานารา ปัตตานี โอ้ยามนี้ช่างเปลี่ยวเดียวได้ พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยอยู่ไหน ลาลับหาย ตายจากกัน แล้วฉันจะไป อยู่ไหน ที่ตรงไหน ไม่ คากัน แล้วฉันจะไป อยู่ไหน ที่ตรงไหน ไม่ คากัน แล้วฉันจะไป อยู่ไหน แล้วที่ตรงไหน นั่นคือ บ้านฉัน
โหนี่เพลงผมชอบที่สุด
เพลงโปรดคุณตะเกิงเลยเพลงเพลงเหล่านี้ในตอน
โอ้
ที่จะนั่งล้อมฟางนั่งล้อมฟาง
ครับนั่งร้องฟังตั้งวงเพลงบรรเลงดนตรี
ตั้งวงเพลงเนี่ย มากันครบ
ครับมากันครบเลย
เพลงพวกนี้
มีดารารับเชิญใครบ้าง
ครับ
เออ
ก็มีอาจารย์เราก่อนเลยครับอาจารย์ธนิตศรีกิจ ครูแล้วครับครูครับครูของพวกผม
วันที่สองนะย้ำ
ครับสองครับไม่ครับ อันนี้มีมีมุกกันอยู่นะครับ
ทำไมฮะ
ผมจัดงานศิษย์เก่าวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช
ครับ
ครับ
มาตั้งกลุ่มแสดงงานชื่อกลุ่มหอไตร
ฮะ
ปีนี้เป็นครั้งที่สี่
อืม
แต่ว่าจัดงานเปิดงานวันที่หนึ่งมีนาคม
ฮะ
ก็อาจารย์ธนิตก็ไปจัดแถลงข่าวเล็กๆกันที่คณะจิตรกรรมศิลปากร
อืม
ครับ
อาจารย์ก็ไปด้วย แล้วก็วันที่หนึ่งก็รออาจารย์ อาจารย์ไปจำว่าไอ้ครั้งที่สี่เป็นวันที่สี่มีนา
แล้วไปวันที่สี่
เตรียมตัววันสี่วันที่หนึ่งมีงานที่ไหน ต่างจังหวัด
อาจารย์เจ้านี้เขามี หกจุดสอง นะอาจารย์อย่าจำเป็นวันที่หก
แล้ววันที่สองวันที่สองที่
วันที่สองพฤษภาคม
วันที่สอง
ฮะ
ครับ
แล้วมีใครอีกครับนอกจากอาจารย์
พฤษภา
ก็มีพี่บี
เต้ คณะคำ
อภิรดีคณะคำ
อ่าฮะ
ค่าน้ำมาพี่เลย
แล้วก็พี่อีทฟุตบาทบิ๊กเปียวแฟมิลี่
ครับ
แล้วก็มี พี่พยัคฆ์ภูวิชัย มี
อืม
คุณวสุห้าวหาร
อืม
ครับ
มีพี่จี๊ดจิรนันท์พิษปิชา
อ๋อพี่จีดไปด้วย
ครับผม
ครับ
เล่าเรื่องมาเร็วหน้ากันเต็มๆ
ก็ไม่เล็กนะเพราะว่าไม่เล็กนะทีแรกนึกว่ามีเขาวงเดียว
อ๋อ
อ๋อ
มีศิลปินเยอะนะเนี่ย
อ๋อ
มามาไปอ่านกวีเพลงอาจารย์โถอาจารย์
วันนั้นก็คงต้อง ผมต้องหาทางไปให้ได้แล้วแต่
นั่นแหละสิ
หยุดยาว
โอ้ ขอบพระคุณมากเลยครับพี่ขอบพระคุณ
ผมเลยฮะ
คือ
มากเลย
ผม
พอฟังดู รายชื่อศิลปงศิลปินที่ไปร่วมอะไรนี่นะเออ
ครับ
แล้วดูบรรยากาศบรรยากาศนะใช่เลย
กลับมาถึงเรื่องของเราก็มีให้คุณผู้ชมเนี่ย ฟังอีกสักเพลงหนึ่ง
ฮะ
แต่ก่อนที่ไปถึงเพลงนั้นเนี่ยมันอดไม่ได้ที่ต้องถามในในอาจารย์ธนิตก็มาแล้วเนี่ยนะฮะ พูดถึงตอนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่า เหตุการณ์มันก็ผ่านไปปีหนึ่งแล้วล่ะ ความรู้สึกผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยนะ ช่วงที่
หลายตอน
ขึ้น ควงขลุ่ยขึ้นไปเป่าอยู่บนเวทีเนี่ยนะผมว่าเป็นร้อยชั่วโมงนะรวมกันแล้วเนี่ย
หลายร้อยฮะ
หลายร้อยชั่วโมงนะฮะ
หลายร้อยเลย
อาจารย์รู้สึกยังไงย้อนรำลึกให้เราฟัง
ความรู้สึกหนึ่งนี่ผมผมประทับใจผู้ที่มาทุกท่าน
ครับ
ผมพูดเสมอว่าผมไปให้กำลังใจทุกคน เข้ามานอนกลางดินกินกลางถนนจริงๆแล้วมาเพื่อ
ครับ
เพื่อบ้านเพื่อเมือง ด้วยหัวใจเต็มร้อยเกินร้อยไอเราซะอีกขึ้นเวทีแล้วเรากลับไปนอนบ้านสบายแต่เขามานอนเนี่ยผมมาผมมาด้วยความสุขผมบอกแล้วผมเอามาเอาความสุขมาให้พ่อแม่พี่น้อง
ครับ อืม
แล้วผมมาแต่ผมไม่ได้เกี่ยวกับใคร
ครับ
ฮะ
ผมมาให้กำลังใจ โดยเฉพาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ฮะ
ผมมาพระองค์ท่าน
ครับ
ตอนนั้นท่านพระองค์ท่านนั้นถูกประทุษร้ายมากมากเหลือเกิน แล้วผมมาตรงนี้ เราเห็นพี่น้องเนี่ย โอ้เห็นนอนกัน บางบางบางครั้งเนี่ยผมขึ้นดึก
อ่า
ผมก็อยากจะกล่อมให้เขาหลับเขากลับไม่หลับกลับตื่นมาฟังอีก
ขึ้นมานั่งฟัง
ใช่ไหม
ใช่
ที่ขึ้นตีหนึ่งตีสองเนี่ยบอกหลับแล้วเดี๋ยวจะหาเพลงช้าๆเป่ากล่อมเออไม่ต้องลุกขึ้นมาไม่ลุกขึ้นมาแล้ว นี่มันเป็นมันมัน
จำได้จำได้เลย
มันเป็นความรู้สึกที่ผูกพัน คุณตะเกิง
ครับ
คุณสาธิต ผมพูดเสมอว่าผู้ที่มาเราเหมือนญาติมองตาแล้วเหมือนญาติกันบางครั้งผมลงไปสัมผัสกับเขาไปเดินคุยไปอะไรต่ออะไรเนี่ย มันมีความรู้สึกอย่างนั้น
ครับ
มันสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้ด้วยไปไหนถ้าเจอพวกเนี่ยผมแทบไม่ต้องออกตังค์ซื้อข้าวเลย มีคนเลี้ยงข้าวแทบจะทั่วประเทศเลย
ได้กินข้าวกล่อง
เออนี่นะมันมัน
กินตลอด
มันเป็นความอบอุ่น
ครับ
อ่า
อบอุ่น ผมว่าโชคดี
ฮะ
ที่เรามีวันนั้น เราได้รู้ว่าหัวใจของคนไทยน้ำใจของคนไทยไม่เคยแห้งเหือดไปไหน
โอ้ใจคำนี้ดีจังเลย
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมสัมผัสจริง
จริงๆครับอาจารย์
ครับ
ๆลงไปเขาจับไม้จับมือผมว่า
นี่เหมือนเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะ
คุณตะเกิงคุณสาธิตผมไม่ใช่ศิลปินวัยรุ่นแต่เขามาถ่ายรูปมาโอ้โหดีใจเนี่ย
ครับ อ่า
เราก็ปลื้มใจไปด้วย
เหมือนดาราเกาหลีเลย
ทำให้เขามีความสุข
ครับ
อ่า
หลับอย่างมีความสุข
อืม
ใช่ไหมสภาพนั้นบางทีร้อนบางทีเจอฝนมั่ง
ครับ
กลางร่มเลยโอ้โห เอามาเปียกปอนเนี่ยแต่ว่า
ครับ
ฟังด้วยความสุข
แล้วอืมเห็นไหม
นั่นแหละ
อาจารย์ไข่ก็ขึ้นดึกนะบางที
ใช่อาจารย์ไข่รำลึกถึงเหตุการณ์นี้
ดึก
ผมเห็นที่ราชดำเนินบอก
ปีหนึ่ง
ผมได้หมดเลยครับว่าจะให้เวลาจะเวลาเมื่อไหร่ยังไงคิวเมื่อไหร่ได้ทั้งหมดเพราะว่า
เหมือนกัน
ตั้งใจ ตั้งใจ เหมือนคราวที่แล้วที่ผมบอกนะครับ
ครับ
ผมรักในหลวงครับ ผมรักพระองค์ท่าน
ครับ
เกิดมาเป็นคนไทย ผมไม่เสียชาติเกิดที่เป็นคนไทยแล้วที่ได้ใช้ศาสตร์ด้านดนตรีที่เรามีพอจะมีอยู่บ้าง
ครับ
ได้ ทำอะไรเล็กๆให้กับชาติให้กับแผ่นดินให้กับพระองค์ท่านให้กับในหลวงผมสุดยอดแล้วครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่สองนี่ก็ไปโครงการช่างหัวมันด้วยนะฮะ
ครับ
ครับผม
โครงการพระราชดำริที่ ประจวบนะฮะที่หัวหิน
อืมใช่ใช่ที่หัวหิน
ครับ
แต่หุบกระพงนี้เขาเรียกเป็นแผ่นดินพระราชานะครับ
เอาทำไมฮะ
อ๋อ
หุบกระพงเป็นโครงการแรกๆของพระองค์ท่านนะครับ
ใช่โครงการ
ครับ
ที่
แรกเลย
ครับเมื่อก่อนเราเรียนในตำราเล็กๆเขาบอกว่า
ฮะ
หุบกระพงเป็นแผ่นดินเป็นทะเลทรายเมืองไทย
อ่าใช่
และพระองค์ท่านก็มามาทำเป็นโครงการแรกๆเลยครับ
อืม
ที่หุบกระพง
ครับ
ทุกวันนี้เขาเรียกหุบกระพงแผ่นดินพระราชา
คงจะต่อจาก
อืม
ของพระราชา
ครับ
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 แล้วโทษไปที่โครงการช่างหัวมันแล้วก็ มีคอนเสิร์ตได้ป่ะต่อเนื่องด้วย
ไม่ครับอาจารย์ก็คือจะเป็น
เอาไปดูเฉยๆ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปบอกว่านี่เป็นกังหันลมเป็นยังไงต่างๆที่เป็นต้นแบบดีๆให้กับ คนไทยแล้วก็ผมว่าถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีๆให้กับ ชาวโลกด้วยเพื่อนร่วมโลกเราด้วยดีมากๆครับอาจารย์
ครับ ทีนี้เข้าสู่เพลงสุดท้ายของรายการ
ครับ
คืนวันนี้นะแต่ว่าก่อนที่จะไปเพลงสุดท้ายเนี่ยก็เรียนย้ำกับคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าใครสนใจอยากจะไป นั่งล้อมกองฟางที่ไร่หุบกระพงนะฮะในวันที่สอง ที่จะถึงนี้นะฮะเป็นวันหยุด
วางเพลงวาง ปล่อยวางวาง
ลองวีคเอนด์วันกรรมกรเนี่ยนะครับ เมเดย์เนี่ยก็เรียนเชิญนะครับ มีเพียง หนึ่งพัน ที่นั่งเท่านั้นแล้วก็ราคา สองพัน บาทสำหรับน้องๆที่อายุไม่เกินสิบห้าเนี่ยก็แค่ หนึ่งพัน บาทนะฮะ แล้วก็เป็นดนตรีเพื่อครอบครัวเพื่อเป็นความผูกพันนะเป็น Family Day อย่างแท้จริงนะครับรายละเอียดคุณผู้ชมก็ดูหน้าจอจองได้ที่ไหนนะครับ